โอ้โห <laughs> เฮ้ยมนุษย์หน้าโง่มันยังมีอยู่อีกเลย <laughs> ข้าไม่ต้องถามก็รู้ ว่ามันจะมาตอบปัญหา แต่น่าเสียใจ ที่จะต้องมาเป็นศพที่110ยืนขวางหน้าเราทำไมอะยักษ์ฮะ อะไร หลีกทางนี่ก็จะเข้าไปในนครเขลาง เดี๋ยวไอ้หนู คุยกันก่อนสิ ก็ได้ พอมองหน้าตาเจ้ามนุษย์ ก็นี่บอกว่ากูเกิดรุดแค่ มองหน้าตาเจ้ามนุษย์ไอ้ลูกมันสุดแค่ จะมาแย่งแฟนนุจรีนี้ที่กรุงใหญ่ ไม่มีโอกาสจะก้าวถึงแล้วนี้ถึงวังใน ต้องบรรลัย นอนกองนี้ด้วยกระบองมัน <laughs> เองจะมาตอบปัญหาของพระธิดาใช่ไหมเขาแน่นอนนะสิ <laughs> หันลงไปนับดูหลุมฝังศพนั้นที่มีเท่าไหร่ ก็ไม่ใช่มานับหลุมฝังศพ ผิดคนแหละเบอเราไม่ใช่ตั้งเตเจงเบงบ่อย เตมานับหลุม กรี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 
ไอ้ต้องไม่รับปฏิตัวตาเป็ดว่าบุญไงล็อกบัวไหว้พระรถบนนี่
มึงเจอเรือยักษ์ถามดูดิพี่ทอง เรามีชื่อว่ายักษ์นิลการ นิลการ เดินทางมาจากนครลับตะวัน ลูกของพ่อยักษ์ปราบปทุธา เราต้องการจะได้พระธิดานุจรีด้วยเรามีน้องสาวชื่อว่าทานตะวัน ซึ่งมีรูปร่างหน้าตาเป็นมนุษย์ เรียบร้อย แล้วทำไมเอ็งไม่ไปตอบปัญหาล่ะฮะยักษ์ กูไม่รู้ปัญหานะดิ เหม็นปาก
ว่าป้าปากเหม็นยักษ์กลัวเลยปากไอ้ทอง อย่าว่าแต่ยักษ์ขนาดรถสามล้อก็ดับเลยปากช่องหาวออกมา
ไม่รู้ปัญหาเลยตึ้งมาแล้ว คนที่รู้ปัญหากูจะไม่เข้าไปตอบ อย่าพูดมากปากชั่วแล้วนี่ตัวเหมือนจระเข้ อย่าเจ้าเบตกกริดชีวิตมึงเสียหาย อย่าตื้อว่ายักษ์แล้วกูออกแรงแต่งไม่ตาย ตูกไม้กระบองมันชีวิตมึงจะร้อน ตัวเต่านิดกิดรู้กูพยาจางสร้าง กูแต่งก้าวรู้วานกันนี่ดับอ่อน อยากจะรู้สู้กันดูกับกูก่อน พอเครื่องร้อนสู้แทนตีกูที่พลางแน่
กูอะไรตั้งให้เพื่อนเสียแล้ว มาเครื่องร้อนสู้แทนทีกูนี่พรางแล้วไปนั่งอยู่ลาแดง พี่ทองนี่เจ๊
คิดอย่างนี้ทุกที่ทุกที่
นี่ยักษ์เอ้ยนะเราอย่าให้มีเรื่องบาดหมางข้าไม่อยากจะฆ่าชีวิตหรอกยักษ์น่ะมีกิเลสตัณหาอยากจะได้แต่ยักษ์ไม่มีปัญญากลับไปเรียนหาวิชาความรู้สิยักษ์
มึงไม่ต้องมาสอนกูสอนตัวมึงเองดีกว่าว่ามึงตายแล้วมึงจะนอนหลุมตรงไหนไปจองที่เอาไว้กูจะให้คนมันมาขุดหลุมฝังให้เพื่อประดับเกียรติวะ มาพูดแบบนี้นี่ ปีหน้าเราก็ทุกทน สวดมนต์ภาวนาว่าอย่างให้เสียหาย ไอ้ยักษ์กูไม่คิดว่าจะอันตรายจะโดดก้าวตียอดใจ ตอนนั้นนายสายชน ธรรมะของพระองค์จะปกป้องมารทุกชนิด ถ้าจะปลอดภัย สัมมาระหังภาวนาไว้ สัมมาระหังอ๋อ ไอ้นั่นลงมา ตีบอลตีแกมาเลย ควงซ้ายควงขวาควงหน้าควงหลัง ไอ้นั่นลงมา ขอจับโยจิ้งกระติดกลุ่มกรอกน้องแล้ววังวังน้องเออวังวัง วังวังน้องเออวังวังพอชมหลังแล้วดำหัวเลย ไอ้สายชน มึงจะแน่แค่ไหนตาย นี่มันหลบได้ยังไง ไอ้สายชนเลยไอ้สายชน ตายสัมมาระหังอะไรวะ อะไรสัมมาระหังอะไร อะไรสัมมาระหัง ฮะทำไมกูตีไม่โดน สัมมาระหัง ธรรมะจะต้องปิดบังมันตัวกิเล ตัณหาแสงสว่างจะต้องอยู่ในโลก แต่จะไม่มีกำนาจจะไม่มีกำลังธรรมะจะต้องทำให้แกหมดสิ้นกำลัง โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยแตงไอ้ต้องแตง ข้าไม่มีกำลังตาก็มองไม่เห็นพ่อแตงไอ้ต้องแตง แตงได้แล้วแหละ โอ้ย โอ้ยพ่อก็จะไปบอกพ่อ ก็จะไปหาพ่อแตงไอ้ต้องแตง แม่มุนอยู่นั่นแหละ โอ้ยก็จะกลับนครหลีกทาง อย่าเล่น กระจัดโต้จริงครับป้า กระจัดแล้วจัดโต้คนไอ้จัดมาไอ้อุบาท ลงมาตีมาโต้กูมาไหม ห้อง เจ็ดก็ไม่รู้ใครเองใครเพื่อนแล้วไปไหนแล้วอีกแล้ว อันนี้รอบเมืองนครลำตะวันตามไม่ถึงเมือง ตามไม่ถึงเมืองไปด้วยเดินเลยอยากแค่พ่อ พอเดียวหนึ่งจะประมาณถึง พอหนึ่งแล้วนะจ๊ะ ไอ้นะ แพ้มนุษย์นี่กูไม่รู้จุดหมาย ไม่มีอาวุธมันมีตั้มมารังมาปิดบังอันตราย รู้ไม่ได้ก้าวไปในบุรี ตัดความว่าลูกอยากปราบปารู้ตามมาบอกพอ น้ำตาคลอเลือเอาเรื่องราวมาก้าวกรุงศรี อยากปราบปารู้ตามันร้อนแต่มันไกวจี มีมนุษย์ที่ดีนี่คือสายชน ลูกกูแพ้แต่พอไม่ก็ยอม กูจะปลอมปิดรู้ได้ดูรู้แอดฟัง จับตวนตองก้างมาทุตานตอนดันดันสืบใจ พอมันปากใจจากวัง ไอ้สายชน <laughs> มันจะแน่แค่ไหน ลองสู้กับข้าปราบพระจุตาสายชนก็สายชน พวกยักษ์พวกมารมันไม่รู้เหตุไม่รู้ผล ทำให้มันพ่ายแพ้มันจะยอมไม่ได้ อ๋อ คิดว่าจะแน่แค่ไหน <laughs> ดี ไอ้สายชนเอ้ย วันตายของเองมาถึงแล้วเดินมาทางนี้พอดี หยุดไว้ฮะ หยุด อย่าได้คิดหนี มึงหนีไม่พ้นหรอกไอ้สายชน สายชนไหนอ่ะเองนั่นแหละ ตอนนี้บางทีหน้าไว้ใต้จน ถ้าไม่ว่าคนวิเศษ ตอนนี้หรือเจอใจจนที่ก็บอกว่าคนวิเศษ กูจากประเทศพยายามติดตามหา แนะนำตัวกูนี่หรือคืออยากปราบปารุธา คือบิดาอยากดินลาการ ที่มันมารันรอม ไอ้สายชน ลูกกูนะไอ้นิลการนะมันอาจจะเป็นยักษ์ที่อ่อนหัด แต่พ่อมันไม่ยอมมาที่มึงแน่ตรงไหน จะบ้าหรือไงอ่ะ สายชนไหนอ่ะนุ้ย บาปแต่อยากลอดชุ่มแล้วปีนี้ มารุ่นหนึ่งลาว แม่ใจเด็กกูตับใจไปประไหนปอบแต่อยากกันไปเล่นกลอกแตกปอดตังตึงเด็กอยากปอด กินไหมกินอยากไปกินน้ำแกงบอกกัน ไม่แล้วมึงแต่งกลอกแกลกลำอยากเพื่อไปกินน้ำแกงบอกเคยโลกกู พอตั้งไม่ตันเปิ้นอยากไปเติมแกงบอกกินก่อน คุณจะบ้าหรือไงอะยักษ์นะผมไม่ได้ชื่อสายชนนะ เดี๋ยวน้องเดี๋ยวอย่าเด็ดใช้เสียงคือเมื่อเราพบของอันตรายนี่เราต้องใช้ความนิ่มนวลแม่มนิ่มแม่นานวลยา ได้แม็กทั้งแม่ทั้งยาเลยไปบัดใจในบ้านหลวงนู้นเราคือยักษ์ที่มันไม่เข้าใจเพราะมันไม่ผ่านมนุษย์มนุษย์มันหน้าเหมือนกันยักษ์กับมันหน้าเหมือน ยักษ์นะเราแรงให้รู้จักพอแลลักษณะการแต่งตัวนี้ใช่มึงเข้าใจจริงๆนะไอ้เท่ง มึงรู้เพื่อกูเจอเท่งกูได้ยินไอ้ตัวนั้นมันพูด ฉลาดอย่างนี้ฉลาด นี่คือเจ้าใจทรงสุริยา มึงฉลาดก้าวใจแล้ว ไอ้ใจจนน้อย เจ้าชายทรงสุริยา แกเสด็จมาประปาดป่านี่ว่ามันดินแดนของนครโครนบดินแดนของเราด้วยซ้ำ เราไม่เคยมีเรื่องมีราวกับท่าน โอ้ เจ้าชายทรงสุริยาหรอกเหรอ ดี กระโรยไปไม่ได้เอาไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเจ้าชายทรงสุริยาทรงสุริยันอะไรข้าไม่เกี่ยวทั้งสิ้น เดี๋ยวนี้ลูกของข้ามันกลัวมนุษย์เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญข้าต้องจับมนุษย์ให้ลูกข้าฝึกซ้อม กูจะให้ลูกของกูกินเนื้อมนุษย์
อ๋อกระจ้าแดงของมันกูตาลาบาดนั่นแหละ จึงอีตำคือพลือกันไปลงนั่นแหละ ทำไงดีอะเท่งคราวนี้
แต่เราป่าใหญ่นู่นมากันนะ
กูบอกแล้วด้วยว่าอย่าแคบนี้กับอีกวันไม่ขนาดมัน ไม่กรานไว้ก็จะตื้อตั้งจ้ากูแห้งหรือเปล่า พี่ขา อุ้ยน้องจะขออะไรสักอย่างนะ ขออะไรอะจ๊ะ ขอร้องว่าอย่าขอบุหรี่เพื่อนนะ
ให้เจ๋ง มายังไงฮะ ข้าจะจับเองไปสู่พระมหานครหรือว่าจะไปโดยไม่ต้องจับถ้าแกมีความสามารถก็ไปฝึกซ้อมกับลูกข้าแต่อย่าคิดว่าชีวิตจะรอดเราไม่เอาทั้งนั้นนะเราจะกลับนคร เราจะกลับไปเพื่อเด็ดพ่อเด็ดแม่เด็ดหายคำนึงนะนี่วันสงกรานต์มันใกล้แล้วเราจะได้กลับไปเพื่อการรดน้ำดำหัวผู้เฒ่ามีแก่ขอพร พูดดีๆในมึงจะไม่รับฟัง กูอยากรู้จัง ทรงสุริยาหรือว่าผู้ไหน อาจจะเป็นใจจนแล้วบอกว่าทรงสุริยาเพื่อจะหนีไป ถึงอย่างไรกูไม่ยอมปลอมจะจับพา โอมานคาตานี้กจินดาเว สานวีใจกูเรียกมนุษย์ที่เข้าสู่ประมา ได้โอกาสกานานี้มาลามันก้ามารวบกายา กูจะจับป่าสู้วัง มันจะเอาจริงอีกแล้วหนุ่ย ข้าจะให้โอกาส1 ถึง 3มีความรู้ก็สู้ไม่สู้กูจับแล้วล่ะ นี่ยักษ์เอ้ย เราจะสู้กันด้วยคุณงามความดีเราไม่กลัวหรอกแต่สู้กันทำชั่วนี่ เราถือว่าบารมีของเราเนี่ยเราถือในคุณพ่อแม่คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เริ่ม เริ่มจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ้ยใหญ่โอ้ ไหนยักษ์มาแล้ว หลับตาสนิท คิดว่าข้าจะสงสารเองแล้ว